สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามบ่ายครับ จะพามาเลาะทุ่งเลาะท่าสักวันครับวันนี้ ด้วย ดักบ่วงครับ เขาเกี่ยวข้าวใหม่ๆเห็นรูอยู่รูนึงน่าจะมีตัวเดียวครับตรงนี้ บ่วงดีดครับ20หลัง ก็กะว่าจัก3แต้ม ก็พอใจละสำหรับวันนี้ นี่ครับรูน เนี่ยเลยใหม่ๆเลยจักจะออกไหมครับเขาเพิ่งเกี่ยวเขาวันนี้นู่นป่อง อ่ะ ลอยตัวออกมาคืนนี่ นี่ทาง3แต้มรอรุ่นครับ <laughs> คือไหม ไม่ไกลบ้านหมายยังไม่ไกลบ้าน มานี่ ดักเลย รัง นั่นหนึ่งหลังเรียบร้อย หลังเดียวพอ ทางวิ่งลงมาเนี่ยครับ ไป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 ดู ตัวเดียวดักอันเดียวพอ ที่เรียกว่าจะดักอันเดียวครับพี่น้อง นี่หนูใหญ่ครับมันจะวิ่งแบบลืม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 มาเขาลืบนู้น นี่ครับทางแบบไม่ต้องเตียนเลยครับแค่นี้ ลุยเลย โอ้ยดินแข็งเพิกเลย
พอดีเลย
นั่นละ นี่ครับ วิ่งมาซ้ายก็ได้ ออกจากช่องนั้นวิ่งมาขวาก็ได้ เนี่ย ประมาณนั้นละอ้าว เหมือนจะต้องนับหนึ่งเลยครับตรงนี้ <laughs> สองหลังนี่ผมว่าผมได้นับหนึ่งนะไปเอ้า มาง่ายเหรอคุณสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อ้าวไปเดินทางหารูใหม่
จะอยู่ไหมเนี่ยลุง
เดินมา1 กิโล โอ้1 กิโล1 โล แต่เขาเกี่ยว เมื่อเช้าหรือเปล่าฟางยังเขียวๆอยู่ เนี่ยโลหนึ่ง อยู่นะ แต่จักจะออกไหมเด้อ รอยมันวิ่งลงบนนี่ เราวิ่งไปนู่น นู่นวิ่งไปนู่น ลองดู ตะคันดู เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
เฮ้ยพ่อ
ฮะ
นี่ มันมีรอยกัดยาด้วย
ฝั่งนู้น เออ ฝั่งนู้นล่ะ
นี่
เดี๋ยวพอเดินไป อีกสักครู่
รู้เรื่องกระเบื้องแท้
โอ้ย3-4 คันอยู่เลยดัก เรียบร้อย อีกเครื่องไม้ ดูฝั่งนู้น
แข่งแล้วรอพ่อมา
เฮ้ยอยู่
ลมอย่างแรง
โหวิ่งไปหนุ่มมีหนุ่มนู่นนู่นอันนู้นอยู่ ทางหลุมมัน หนาวอะไรสักอย่างโอ้ย ช่องนี้ โอ้เต็มเลยตรงนี้ ดักหาเอา มองยากหน่อยละโลดเดียวไม่ไม้ บ่วงไม่ขาดดีครับพี่น้องธรรมัดก็ลักกับบ่วงขาดใช้ยางไม่ค่อยขาดหรอก ไม่ค่อยขาดง่ายๆละ
มันยืดหยุ่น
โอ้ตรงนี้ดักถี่เลยทีเนี้ยเลย ตรงนี้ดักทุกปีครับพี่น้อง ตรงนี้ดักทุกปีเลย ปีที่แล้วผมก็ดักได้ตัวหนึ่งหรือเปล่า หนึ่งแต้ม กอด เป้าหมาย3 แต้ม สำหรับวันนี้ รอลุ้นรอชม จะเป็นไปตามคาดหรือเปล่า โอ้ยังงาม
มาบันได2 แต้ม
เอ้า แล้วมีเป็นไปตามคาดซ้ำนะ โอ้ ขาด3 แต้ม มิวนี่ จักอาย ไม่โด
ตัดอยู่ นี่ อยู่ได้ ไป พ่อนี่ใช่ทางหนูไหมนี่
ก็รู้อยู่นี่แหละดักเลาะรู้เนี่ย เกี่ยวเข้าใหม่ๆ ตรงนี้สีหลังเลยเอ้า มีอายไหมฟังหน่อย มีวีแววไหม เลยคุยกินปู โอ้กัน พี่น้อง ลมแรงเลยเด้อครับ
พ่อนี่ทางหนู
ทางรูมอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย โอ้รูเลย รูอยู่ตรงนี้ รู นักหนาเลยแหละ นักหนารู้เลย อยู่นี่อยู่นารู ดักนารูเลย ได้เวลา จึ๊บ นั่นละ เครื่องไม้ครับ เหลืออีกสัก2ขุยก็จะหมดบ่วงแล้วครับพี่น้องก็ดักให้ดูเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมันจะมืดก่อนรีบๆดัก ก็ตั้งเป้าไว้3แต้มครับ กลางคืนไม่ต้องส่องครับรอส่องเช้ารอมายามเช้าทีเดียวไป มิวตั้งเป้าไว้2แต้ม เฮ้ย ผม3แต้มเอ้าใครดูใครจะแม่นกว่ากันไปรอรุ่นเช้าครับ สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องว่าจะไม่มาส่งหรอกครับ เสียงก็ได้หนึ่งตัวแล้วครับพี่น้อง ได้ยินเสียงอยู่ แต่ว่า มัน มีหมาด้วยครับก็เลยตกมาส่อง ได้หนึ่งแต้มแล้วนะ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับวิ่งอยู่ข้างในนู่นแหละ เนี่ยตัวหนึ่ง กลางไฟนี่แหละ เก็บเด หนึ่งแต้มก็เก็บไปก่อน นี่ครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ความยืดหยุ่น ของยางมันช่วยได้ครับได้หนึ่งแต้มแล้วด้านหลังนะครับ เนี่ยความยืดหยุ่นของยางมันช่วยได้ ตัวใหญ่เลยครับ เถียงเหลืออีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง อ้าวนับหนึ่ง การถ่าย เรื่องแบบนี้มันถ่ายยากครับพี่น้อง การถ่ายมันถ่ายยากอรรถรสเหมือนแต่ก่อนครับ กฎระเบียบมันไม่ค่อย เมื่อก่อนนี่ กฎระเบียบมันไม่ค่อยเข้มงวด แล้วดักไว้ใหม่ครับ หนึ่งแต้มแล้ว โอ้กูนี่รู รูยังใหญ่ เพิ่งเห็นกับตอนดักไม่เห็นรู นี่ครับขุยนี่เลยครับนี่ มันเลอะเลยเนี่ย เสียงอยู่อีกตัวหนึ่งครับนะ นั่นละหนึ่งแต้มผ่านไป ไป เดี๋ยวรอรุ่นเช้ากันเลยครับ พอแล้วตรงนี้สองหลัง มันเดินยากครับนู่นแหละไฟเขาเกี่ยวเขานู่นแหละ เฮ้ยอย่างไก่ รอรุ่นเช้าดีกว่าครับอันมุนนะ เนาะเอาหนึ่งแต้มมัน สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เมื่อคืนได้หนึ่งแต้มครับ ดูแค่สองจุดจุดสองจุดเอง ว้าเอ๊ะ มาตามอีก นี่เลย นี่บ่วงหายไปหนึ่งหลังครับ บอกว่า มาลุ้นกันว่าครับจะได้ตามเป้าหรือเปล่าครับพี่น้องเช้านี้ อากาศมีเมฆเต็มเลยครับวันนี้โอ้ บ่วงหายหนึ่งหลัง เอ้ย โอ้โหสามตัวหมาโอ้โห นี่จุดหนึ่งครับพี่น้องโอ้ ได้ลุ้นเลยเข้ามานี่ จุดนี้เจ็ดหลังเลย เจ็ดหลังก็ยัดไว้ตรงนี้แหละ อันนี้โอ้เลยวิ่งไปซูนอยู่ อีกจุดหนึ่ง ที่ว่าบรรยากาศเอาเนาะ โอ้ยสมานไม่นี่นะ จะได้ตามเป้าไหม เอ้ย สองแล้วตรงนี้ อีกหลังหนึ่ง อันนี้วิ่ง อันนี้ไม่วิ่ง หนูนี่วิ่งลง ป่ายาเด้ ป่ายาปลาเขา อันนี้ก็ไม่ลั่น อันนี้ไม่วิ่ง ดูคุยดูพี่น้องเอ้ย แล้วหมาวิ่งลงมาด้วย สี่ สาม สี่แล้ว โอ้มันลั่นอีกไม่ติด อันนี้ก็ไม่ติดโอ้ย เดือนไก่เลยครับดูที่เขา เกี่ยวเขาไม่ไม้นู่นแหละอันนี้ลั่น ลั่นไม่โดน นี่ก็ ซูนดูไปซูนอยู่บ่วงลบเลย ไปนู่นแหละกลางนานู่นแหละ มากลางนาครับแล้วเขาเกี่ยวเขาใหม่ๆเลย ตรงนี้จัก10หลังนี่ครับ นี่จุดหนึ่ง สองจุดสามจุดนู้น จุดหนึ่ง ตรงนี้ จักหลังนู่นตรงนี้สี่หลังหรือเปล่า ตรงนี้สามหรือสี่นี่แหละ สี่เห็นแต่โฟมแหละ ขาว นั่นมาวิ่ง ด้านนี้ก็มี ลงตามไปนู่น แล้วพวกพึ่งวิ่งเขาลู่ อ๋อ มีดิ้นมีดิ้น นั่นน่ะ อย่าไปไหวอยู่ หนึ่งละ ตรงนั้น ตรงนี้ไม่วิ่ง คันนี้ล่ะ คันนี้หาย อ้าว โอ้นู่นนู่น บ่วงอันนี้ไม่วิ่ง อันนี้ลั่น อ้าว นี่ลั่นไม่ติด นู่นแต้มหนึ่งอยู่นู่น ตรงนี้สี่หลัง ดินอยู่แต้มหนึ่งข้างหลัง ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ อ้าวโอ้ ขันหักเลย <laughs> โอ้ยหนอ เนี่ยหักจริงๆเลย นี่แต้มหนึ่ง บ่วงอ่ะแต้มหนึ่ง ไปต่อไปเรื่อยๆบ่วงหักเลย ไง หาพุกขนาด ตรงนี้สองหลัง มีรุ่นไหมเนาะ ไม่รุ่นไม่มีรุ่นเลยไม่วิ่ง นู่นแหละตรงนู้นนะพอมีรุ่นอยู่ เนียนเอียดเลยแหละตรงนั้น ไม่วิ่งเลย เอาบรรยากาศเอาเนาะ ถ่ายยากลงยากเลยครับพี่น้อง นี่ไม่วิ่งจริงๆ ไม่วิ่งวิ่ง ตัวนี้ลู อยู่นี่ ไป จุดสุดท้ายแล้ว เอาบรรยากาศไป ไงจะลงได้ ลงยากละ ลักษณะแบบนี้ เฮ้ บ่วงอ๋อนะบ่วงอยู่นะ หมายอยู่ทางหนึ่งบ่วงอยู่ทางหนึ่ง โอ้ไม่มีวิ่งเลย ดักนารูก็ยังไม่วิ่งเลย บ่วงอยู่หมายอยู่นู้นบ่วงอยู่นี่นึกว่าจะหาบ่วงไม่เจอ โอ้ทางอย่างคือ ไม่วิ่ง เอ๊ะไม่มีหนูวิ่งเลยนี่ อันนี้ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง อันใหม่ก็ไม่วิ่ง ด้านบนก็ไม่วิ่ง นี่ โอ้โห เหลือไหมไม่เหลือไอ้ขาวๆเลย ดอกยาขาวๆ หนูตรงนี้ไม่ออก ไม่วิ่งเลย อ่ะหมดแล้วครับพี่น้องบ่วง ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าอยู่ครับพี่น้อง3 แต้มเนาะ ก็ได้มาแค่2 แต้ม แต่ตรงนั้นมันมีหมาได้ จังหวะแหละ บ่วงขาดบ่วงหักขาด ไปตรงไหนอีกหมดแล้วครับพี่น้องก็ได้มา2 แต้มครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าครับพี่น้อง ผมมาเมื่อคืนแล้วก็ยังไม่ติดครับ ได้ยินเสียงอยู่ครับจุดนั้น เมื่อคืนนี่แหละตอนถ่ายให้ดูแล้วครับพี่น้อง แต้มหนึ่ง เมื่อคืนอีกแต้มหนึ่ง เหลืออยู่2 แต้ม อีกแต้มหนึ่งสงสัยหมาแหละหมาแหละครับเพราะว่า มีรอยอยู่มีร่องรอยอยู่ของหมา ก็พอครับพี่น้องก็เอาบรรยากาศเนาะวันนี้ คลิปแบบนี้ลงยากครับพี่น้อง แต่อยากดูก็ข้างหลังนี่แหละครับมันมี ที่ดูอยู่ อีกช่องทางหนึ่งของการดูช่องสีฟ้า อ่ะพอครับพี่น้องบรรยากาศการ ดักบ่วงการเก็บการกู้2แต้มครับ สำหรับ เช้านี่ เมื่อคืนอีกแต้มหนึ่ง เอาพอครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ